สวัสดีผู้ใช้สแตนทางบ้านทุกท่านด้วยนะครับ ที่อยู่กับผมเองTaDaiMa โอเคครับก็ตามชื่อคลิปมารับปกคลิปเลย วันนี้พวกเราอยู่กันใน map Jojo Tycoon นะครับ ซึ่งแน่นอนครับที่ผมเห็นแบบนี้แล้วผมแม่งมาอัดแม่งเลย ก็เพราะว่าผมชอบดูโจโจ้มากๆนะครับ โอเคครับก็ <laughs> นี่คือหน้าตาของ map Jojo Tycoon นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเลือกก่อนว่าจะอยู่ตรงไหนดี สีเขียวน่าจะเป็นสไตล์ของคาเคียวอินแน่เลย ก็ไม่รู้นะ เฮ้ย นั่นมันผมเห็น Star Platinum Over Heaven ตรงนั้นนะ หรือเปล่าวะ น่าจะใช่ สีดำอะไรดีวะ สีดำคืออะไรวะ เราชอบสีดำ โอเค แม่ง tycoon ดีๆ แม่ง tycoon จริงๆว่ะ ไม่ไปปกติผมไม่ค่อยชอบเล่นแนว tycoon อย่างเงี้ย เอ้ยอย่าบอกเราต้องกดนะ ไม่เอานะ โอ้ so sad สุดๆเลย อัตโนมัติเลยดิ ปุ๊บปุ๊บ ดูตังโอ้โห ต้องดูตังที่กด Tab ด้วยนะกด Tab ไป อ้าว อ้าว มีงี้บอกด้วยเหรอวะ เพิ่งรู้ อุ้ย so sad เลยวะกูอยู่อะไรวะเนี่ย Stardust น่าจะแบบว่านักรบดาวประกายฟ้ามั้งของเซียน2เอ้ยขอเซียน3โอ้ ว้าว มันช้าจังเลย <laughs> โคโนเดียวนะ ว้าว นี่กดคลิกรัวๆเลย โอ้ เมื่อยมือ gaming เลยอะ โอเค เอาตังมา ซื้ออันนี้โจโจ้อันนี้เป็นของโจทาโร่นะ อันนี้คือของดิโอ โอ้ยดับเปิด auto click ซะเหลือเกิน เฮ้ย ต้องการ500เลยอะ500เป็นของ โอ้ ของโจเซฟว่ะ โอ้ย กดรัวๆเลยทีนี้ เมื่อยมือสุดๆ แล้วตอนนี้ทางตอนนี้ที่บ้านผมเนี่ยฝนตกนะครับ ถ้ามีเสียงฟ้าร้องหรือเสียงฝนเข้าไปเนี่ย ขออภัยทางหน้าที่นี้ด้วยครับ โอเค โอ้โห มี ping มี ping นิดหน่อย มี ping เล็กน้อย โอเค ตอนนี้ก็ต้องนั่งกดนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าตังค์จะพอนะ นะใครมานะเขาโอ้ my god คนในงานเลคเวียมเนี่ย โอ้โห โอเคพอเริ่มเป็นของโจเซฟ ขั้นขำไม่ได้วะ เริ่มมิเตอร์เพอร์เพล โคตรเท่เลย เฮ้ย มี Steel Ball Run ด้วย Stone Ocean วินของผมน่าจะเป็นของภาค3นะ อ๋อ ผม get ละ ไอ้ข้างบนเนี่ยมันไม่ใช่บอกชื่อ Stand นะครับ ข้างบนเนี่ยมันไม่ได้บอกชื่อ Stand ที่มันบอกไอ้นี่เว้ย มันบอก ชื่อของภาคแล้วกัน เขาเรียกว่าไงอะเซียน1เขาเรียกว่าอะไรวะ กูไม่รู้เซียน2ก็ไม่รู้เซียน3เนี่ยเขาจะเรียกว่านักรบประกายดาวมั้ง ส่วน เซียน4เนี่ยเขาเรียกว่าเพชรแท้ย่อมไม่มีวันสลาย ส่วนเซียน5ก็คือ Golden Wind โอ้ นี่มาอะไรเนี่ย เอ๊ะจริงๆกูควรจะไปซื้ออัปเกรดนะเว้ย ไม่ควรมาซื้ออย่างเงี้ย โอเค เมื่อเอาตรงนั้นเทคนิคผมที่ผมเล่นมา map Tycoon เนี่ยผมจะพยายามเก็บตังค์ และซื้อพวกนี้ก่อน พอซื้อพวกนี้ปุ๊บก็ไปซื้ออย่างอื่นซะ นี่แหละวิธีเล่นของผม โอ้ตังค์900เลยเหรอไวแท้ๆ อ่ะ สร้างกำแพงเนี่ยสิ่งสำคัญเลยนะ500กับ700โอ้ เฮ้ยแต่ตังค์ก็ขึ้นไวอยู่หรอก500อะไรวะ เรื่องมันบอกตรงนี้วะนี่คือโอ้หรอ ต้องนี่ต้องนีออน ผมคนชอบสีแดงสีโอรสก็ชอบนะ เอ้ยสีโอรสมันเข้าช่องเราอยู่ โอ้โหนี่ตังค์600เหรอ ขอสักบาทไม่ได้ได้ไงวะ โอ้1,500ว่ะ โอ้ยคุณผู้ชมครับผมรู้สึกว่าผมขี้เกียจรอตังค์มากเลย ผมขอไปไฟอ่ะ เปิดชิปล็อก เกตายแน่ <laughs> เย้ เฮ้โทซิกบอย ปั๊บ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 เอ้ยปั๊บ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 อ่ะ Hey what happened โอเค ก็ถือว่าเป็นการฆ่าเวลาที่ดี เนี่ยทีนี้เราก็จะปลอดภัยแล้ว หรือเปล่าวะ ไม่ปลอดภัยวะ มันไม่ปลอดภัย มันปีน เอ้ย อ๋อผม get ละไอ้ตรงนี้ก็คือ ที่มันตกตรงนี้นี่เอง ส่วนในตรงนี้ก็คืออันนี้คือมันเป็นสีนะครับ สีว่าตรงนี้จะที่มัน drop มาจะเป็นสีอะไร ซึ่งตรงนี้ก็คือว่าจะเป็นแบบผิวเรียบหรือเป็นผิวไม้หรือผิวอะไรต่างๆ ซึ่งผมเลือกเป็นนีออนไง โอ้โหสียังสวย เอ้ยถ้าสีแดงมันผมว่าน่าจะสวยกว่านี้นะสีแดงอะ ลองสีแดงดิ เอาเฮ้ยมึงสวาโดอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวนะมันก็มีปุ่มปิดเสียงอยู่อะ กูไม่ไปปิดตัวอันนี้ผมขอเปิดเสียงนึงนะ ไม่เดี๋ยวไม่รับรู้อะไรโลกภายนอกเลย มันจะเป็นเสียงทะเลอะเสียงลมเหรอ ป้าพอให้ เสียงอะไรวะ โอ้โหหนวกหูหนวกหูดีละดีละที่ปิดอะดีละที่ปิดโคตรหนวกหูเลย1,000โอเคตังพอนี่ก็1,000โอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เอางี้เลยเหรอ เอางี้เลยเหรอ ที่เอางี้เลยเหรอ เออ โอ้ยนั่งกดดีกว่า ขี้เกียจไปไฟ ผมต้องการ 3,000 เอ้ยเนี่ย ไปละ ลักละ 3,000 โอ้โห เก็บเลย 5,000 เฮ้ยหยุดสักที ไปถึงเวลาเก็บตังค์ครับ เฮ้ยโอเค โอ้นี่มันอะไรกันอ๋อ <laughs> เทคนิคอะไรกัน เทคนิคประหยัดล่ะ โคตรประหยัด นี่มันเยอะเลยเนี่ย มาซะอย่างเพชรซี่เลย เอ้ยเพชรชี่ป่ะ คล้ายๆเพชรชี่เลยอะ แม่งเหมือนเป๊ะ แล้วรู้สึกว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปแรกนะที่ผมเล่น Roblox แล้ว ผมเปิดแท็บดูอะ <laughs> เพราะนานทีผม ไม่ใช่นานๆทีดิเพราะว่าปกติผมแม่งไม่เปิด ดูเลยนะผมไม่เปิดดูชื่อผู้เล่นเลยนะเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเกะกะหน้าจอแต่นี่มันต้องเปิดเว้ยเพราะแม่ง กูไม่รู้เว้ยว่าตังค์กูมีเท่าไหร่ ต้องดูทางเนี้ย โคตร so sad อะเฮ้ยเดี๋ยวนะ มันมี rebirth ด้วยเหรอเกมเนี้ย เฮ้ยเพิ่งเห็นตัวเนี้ย โอ้ตายอย่าบอกว่าแบบนี้มัน save ด้วยโอเคครับหลังจากที่ ผมได้เล่น <laughs> มาเป็นระยะเวลาประมาณ10 นาทีนะ ก็ในที่สุดก็สร้างชั้น2เสร็จแล้วนะครับ ก็คือสร้างไม่เชิงชั้น2เสร็จนี่ก็คือสร้างแบบ ที่ทำตังของชั้น2กันเสร็จแล้ว แล้วตอนนี้ก็จะมีใครมาปูยี่ปูยำกูเนี่ย โอเคทีนี้ก็เก็บตังค์ง่ายแล้วล่ะ ผู้ใช้สแตนกำลังมา จะบอกให้เราไปเหยียบมันเหรอหรือเอาเมาส์จิ้มโอเคแทงลูกธนูซะ อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมกดตัว Q Crazy Diamond เอาดูกากะมาเดี๋ยวนี้เลย กด E จะบอกว่ากด E คือต่อยหมัดเลยโอ้เฮ้ยไม่มีเสียงปะวะ เออน่าลองน่าลองมามันต้องมีเสียงโดล่าสิ กูนี่เบาเสียงก่อนเลย โอ้แค่นี้ยังดังอ่ะ กดตัว F เป็นโอ้แม่งก็เหมือนแบบโจทั่วไปแล้วนี่หว่า โอเค สร้างกำแพงจะบอกตัวไม่มีแค่นี้หรอ โอเค Crazy Diamond ก็เป็น Stand ที่ดีนะ ฮิวคนอื่นได้โอเคตอนนี้ผมว่าเปิดเสียงดีกว่าผมต้องการอรรถรสในการเล่นแล้วครับตอนนี้เพราะว่าเนื่องจากเล่นไปแล้วเงียบคือแบบแม่งน่าเบื่อมาก งั้นผมขอข้ามไปตอนที่ผมซื้อพวก พวกเนี้ยพวกไอ้ตรงเนี้ยเสร็จมา เอ๊ะจะบอกว่าหมดแล้ว โอเคไม่ต้องข้ามละหมดละ ไหนดูซิ เฮ้ย
ゴールドエクスペリエンス。
อ๋อชนิเอโร่แค่นี้แหละอ๋อนี่ไงเขามีบอกด้วยว่ากดตรงไหนคืออะไร เจ๋งว่ะตัว G
このジョルノ・ジョバーナには夢がある。
<laughs> ไงโจลูโน่โจน่าชื่อกูวะ ก็มีความฝันผู้มี ชั้นเขียวซ่า007ก็ผู้มีความฝัน
無駄！
โอ้ตัว G U ตัว H ไม่มีตัว Z จำโอเคปกติทั่วไป โว้ยจำ อุ้ยเอ้ย ชอบตรงนี้แหละ ชอบเกมนี้ตรงนี้แหละคือกูดาวไวมากชอบเกมนี้ชอบเกมนี้กูรักเกมนี้ โห แทนที่จะหนีไปแต่กลับมาหาเขียวผู้นี้อย่างนั้นเหรอ แกได้คิดผิดแล้วล่ะ เดี๋ยวนะ เพิ่งเอะใจ โอ้แล้วตาแซนหายไปนะ เฮ้ยแป๊บหนึ่งโอ้ดีโฟซีก็มีหรอ เชี่ยอะไรเนี่ย
かなりムカついたぞ。
เมื่อกี้กูได้ยินอะไรใช่ไหม
ほら！ You're going to Brazil!
แล้วนี่มันเชี่ยอะไรเนี่ย อ๋อโอเค งั้นก็ชั้น3คือชั้น3มีอะไร โอ้โหโอ้โห โอ้ โอ้โห โอ้โห อับดุล ดิโอ คาคิวอิน โจทารุ โอ้ย electric 90,000 ปะต้องเล่นครับ จากนั้นก็ขึ้นไปเอาซะจากนั้นก็เอา Stand ไปสู้หนึ่ง อ๋อเป็นชุดอย่างนั้นเหรอ นั่งคิดหนักเลยกู งั้นผมเป็นโจทาโร่แล้วกัน ต้องคลิกเหรอ อ๋อ อ๋อ โอเค เฮ้ย ต้องการแค่90,000อะ โอเคเดี๋ยว ผมจะนั่งเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวผมจะกดให้ถึง90,000เลยนะเพราะว่าผมอยากจะเข้านอนละ10 นาทีผ่านไป อ้าวชิบหายแล้วกดเพลินเอ้90,000แล้ว โอ้90,000แล้วสักเอ้ยเอาอีก2,000เอา2,000มาเอาไอ้100,000ไปเลย ดูสิดูสิสองพันยัง ตอนนี้3 ทุ่มจะครึ่งแล้วเนี่ย โอเค100,000แล้วโอเค แล้วเราจะได้จบคลิปกัน ว้าวมี rebirth ด้วย เอาเป็นว่าถ้าทุกคนอยากเป็นผู้ใช้ Stand ที่ปวดนิ้วแบบนี้เนี่ยแนะนำให้เข้าเล่นแบบนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องผมด้วยนะครับสวัสดีครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。もっともう戻れなくたって忘れないで。